สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับผม ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ วันนี้นะครับผม เป็นวันสุดท้ายที่ฉีดเสร็จครับผม มาดูครับผม นี่ผลการฉีดนะครับผม ครับผม วันนี้ผมฉีดตั้งแต่วันแรกๆ ครับผม ตุนเอ้ย ตัวมาเบิ่งใบยางของเขาเนี่ย นึกว่าใบโพธิ์ แต่ละใบ ฝ่ามือกลางเลยเว้ย พุ้นนะ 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 แต่ละใบพุ้นนะ เห็นบ่ แต่ละใบ ใบยางเฮา คันเฮาดูแลได้ กรีดยางผ่าแล้งปีนี้นี่ยิ้มเป้ยๆ พุ้นละ พุ้นนะ พุ้นนะ เห็นบ่ เห็นบ่ ฝ่ามือกลาง แต่ละใบ เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาไปพาไปเบิ่งสวนป้าจอมกับสวนลุงตุ้ย ว่ามันเป็นจั่งใด พักไปแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวขี่มอไซค์ไป มาถึงแล้ว เดี๋ยวดับเครื่องรถก่อน เบิ่ง แต่ละใบ ว่ามัน 2 นิ้วนี่ล่ะ <laughs> แต่ละใบ แต่ละใบ เชื้อราก็มาลงได้หั่น ลง เชื้อราลงแล้วมันจะเป็นจั่งใด มันจะเป็นใบหยิกใบงอ นั่นนั่นนั่น มุมนั่น เดี๋ยวมันก็มาลง บ่โดนดอก แล้วพอมันลงปุ๊บ มันสิเป็นจ่องป่องจ่องแปงสิ เห็นบ่ อันนี้ใบบ่สมบูรณ์เด้ เด้ ใบหยิกใบยอ เห็นบ่ เคลื่อนรถไปหน่อยหนึ่ง แป๊บนึง แป๊บนึง ถามว่ามันสิลงอีกบ่หมอก โอ้ย อีกจัก 3 มื้อก็ยังบ่ 3 มื้อก็ลง นี่เบิ่ง เห็นบ่ บ่แม่นแมงจอเด้นี่ เชื้อราเด้นี่ เชื้อรากินใบ แต่ละใบหยิกงอ แต่ละใบ แต่ละบ่อน เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงนะ เบิ่งสวนลุงตุ้ยกัน นี่สวนป้าจอม นี่สวนป้าจอม สวนนี้ แป๊บนึง ไปเบิ่งสวนลุงตุ้ย ดับรถก่อนแป๊บนึง เห็นบ่ นี่ เชื้อราใบ มันสิมีอยู่ เดี๋ยวมันก็ลง เห็นบ่ ใบน้อยๆ ดอกของเรา เอาแค่นี้แหละเนาะ ถ่ายดูนได้แล้ว ป้าตายแล้วสิให้หัวเอา